สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะ จากเต็นท์จามรรถสวยนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับทางลูกค้านะคะ วันนี้ก็ทางลูกค้าเองนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ติดตามเต็นท์จามรมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าพูดถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถกับเต็นท์จามรค่ะ
มาดูรถที่นี่สวยถูกใจครับบริการก็เป็นกันเองนะครับ ครับผม
ค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ลูกค้านะคะ ใช้รถด้วยความสุขนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มอบความไว้วางใจให้กับเต็นท์จามรรถสวย ขอบคุณมากค่ะ